วัด ตลาด โรงเรียน สุสาน รวมทั้งพื้นที่ธรรมชาติอย่างห้วย หนอง คลอง บึง ล้วนแล้วแต่เป็นพื้นที่สาธารณะของชุมชนท้องถิ่นทั้งสิ้น ผู้คนล้วนเป็นผู้อาศัย หาได้เป็นเจ้าของอย่างแท้จริงไม่ เป็นคติความเชื่อของชุมชนท้องถิ่น ที่ทำให้พวกเขาอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างสอดคล้องกลมกลืน รวมทั้งสอดรับกับแนวคิดเรื่องการอนุรักษ์ มีตัวอย่างชุมชนท้องถิ่นจำนวนมากที่โครงการพัฒนาของทางการไปขัดกับคติความเชื่อที่มีมาแต่เดิมของชาวบ้านในท้องถิ่นจนก่อให้เกิดผลกระทบต่อชุมชน
ในประเทศไทยครับเรามีกลุ่มชนอยู่ในพื้นที่ต่างๆจำนวนมาก หลายชุมชนเนี่ยเขาอยู่กันไปเป็นพันๆปีแล้วเขามีการสร้างวัฒนธรรมนะครับในการที่จะหล่อหลอมให้เขาอยู่ร่วมกับสังคมนั้นอย่างสงบสุขด้วยดีตลอดมา เช่นนะครับชาวกะเหรี่ยงที่อยู่บริเวณทุ่งใหญ่นเรศวร คนเหล่านี้อยู่มา ต้องใช้คำว่านับพันปีนะครับแล้วก็สามารถสร้างวัฒนธรรมในการอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างสมบูรณ์แบบ สร้างวัฒนธรรมในการอยู่ร่วมกับสัตว์ป่าด้วยนะครับ สัตว์ป่าจะรู้ว่าตรงไหนคนอยู่ ตรงไหนที่สัตว์ควรอยู่เขาทำเงี้ยอยู่ร่วมกันมานานแล้วทีนี้พอรัฐสมัยใหม่เข้ามาในการที่จะจัดการชุมชน รัฐเนี่ยไม่มีองค์ความรู้ว่าชุมชนเนี่ยสภาพเป็นอย่างไรจัดการยังไงงั้นการที่เจ้าที่รัฐที่ไม่มีความเข้าใจเนี่ยเข้ามาจัดการชุมชนเนี่ยก็อาจทำให้เกิดปัญหาในหลายเรื่อง เช่น มีการส่งเสริมชาวบ้านให้ไปปลูกพืชเชิงเดี่ยว เดิมเขาชาวบ้านทำไร่หมุนเวียนป่าก็สมบูรณ์อยู่พอไปปลูกพืชเชิงเดี่ยวปั๊บทำให้ระบบนิเวศเสียระบบนิเวศเสียคนที่เคยอยู่กับป่าได้เมื่อระบบนิเวศเสียเนี่ย ความเป็นอยู่ที่เคยพึ่งพิงธรรมชาติ ไม่จำเป็นต้องใช้เงินจำเป็นต้องมาใช้เงินจำเป็นต้องมีการใช้ปุ๋ยภายนอกเข้าไปนะครับทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนก็เสียไปนะครับอย่างนี้วิธีการของชาวบ้านในหลายแห่งครับชาวบ้านกลับมาหาคุณค่าเดิม คุณค่าเดิมคือคุณค่าที่เขาสามารถเอามาตอบแก้ไขปัญหาของเขาเองได้ เดิมนะครับต้องเรียนว่าชาวบ้านเนี่ยเขามีวิธีการจัดการ โดยอาจจะเป็นผีก็ตามแต่เป็นคนเฒ่าคนแก่ก็ตามแต่เป็นกฎระเบียบที่ทำให้สังคมเขาอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข
แม้กระทั่งผืนแผ่นดินเดิมทีถือว่าเป็นของพระเจ้าแผ่นดินเป็นของหลวงมีการพระราชทานให้ราษฎรทำกินและอยู่อาศัยโดยจะไม่ให้กรรมสิทธิ์ถาวรแก่ผู้ใดเมื่อไม่ใช้ประโยชน์ก็จะต้องคืนหลวงหมด การให้ถือครองกรรมสิทธิ์ถาวรเพิ่งเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 นี่เองซึ่งต่อมามีการออกโฉนดซื้อขายที่ดินตามกำลังทรัพย์ซึ่งเปิดโอกาสให้อำนาจทุนเข้าช่วงชิงทรัพยากรท้องถิ่น ความศรัทธาในการปกปักรักษาพื้นที่สาธารณะของคนในชุมชนนับวันก็จะถูกสั่นคลอนจากความพยายามในการเข้าไปบริหารจัดการของผู้มีอำนาจในการปกครอง